รันว่าถ้าพ่อไม่ get เด็กๆ ต่อไปพ่อไม่ต้องมาออฟฟิศแล้วก็ได้ รันบอกพ่อแล้วไม่ใช่เหรอ ไว้ฟังเด็กมันบ้าง พ่อมาเป็นที่ปรึกษาแค่สามเดือน เด็กลาออกไปสองคนแล้วนะ
แต่สิ่งที่เด็กมันทำมันไม่ได้ไงรัน บอกว่าเป็น black comedy แต่นี่มันไร้สาระไม่ประโยชน์อะไรเลยอะ
คนดูเดี๋ยวนี้มันหลากหลายไงพ่อ แล้วคอนเทนต์ที่แม็กทำมันก็บอกแต่แรกแล้วว่ามันทำเอาสนุก
ก็เพราะคิดแบบนี้กันไง มันหาคอนเทนต์ดีๆไม่ได้เลยอะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือช่อง Better Together ของเราอะค่ะ ต้องการให้มีความหลากหลาย ถ้าคอนเทนต์ที่มีสาระก็จะเป็นรายการพบหมอของดาว แต่ถ้าคอนเทนต์สนุกสนุกก็จะเป็นของแม็กกับพี่แก่เขานะคะ
รันว่าถ้าพ่อไม่ get เด็กๆ ต่อไปพ่อไม่ต้องมาออฟฟิศแล้วก็ได้ ถ้ามีอะไร รันไปปรึกษาพ่อที่บ้านเองดีกว่า
นี่ตกลงจะไล่พ่อออกใช่ไหม
nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอดูย้อนหลังเต็มๆทางแอป oneD ดูสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และแอป oneD.
สมัครวันดีพรีเมียมดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ดาวน์โหลดแอปวันดีบนสมาร์ททีวีได้เลย